วัดบางกุ้งนะครับ สมุทรสงคราม โบสถ์ปรก วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่สำหรับ การเยี่ยมชมสำหรับคนสมัยใหม่นะครับ เป็นอนุสรณ์ มีรูปปั้นสำหรับ การต่อสู้สมัยยุคกรุงศรีอยุธยา ครับ ตรงนี้ก็เป็นทหารนะครับ เป็นทหาร สำหรับ ทหารตรงนี้ก็ เป็นทหารของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ตรงนี้ก็ได้สร้างไว้ในวั
ขออนุญาตนะครับ
ดบางกุ้ง ด้านหลังของพระ ด้านหลังของท่าน ด้านหลังพระนเรศวรนะครับ จะเป็นบ่อน้ำนะครับ400 กว่าปีนะครับ บ่อน้ำโบราณตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ400 กว่าปีเป็น
สระน้ำ400 ปี ด้านหลังนะครับ
สระน้ำที่เก่าแก่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับในสระน้ำเนี่ย เป็นรูปปั้นพระนเรศวรนะครับ เป็นทหารของท่านนะครับที่ยืนเฝ้าและตรงนี้ก็เป็นพระฤาษีนะครับ
ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับปรับปรุง
เป็นพระฤาษีตอนนี้ก็กำลัง เราตอนนี้ก็โบสถ์กำลัง บูรณะนะครับ อันนี้โบสถ์ใหม่นะครับ โบสถ์อันใหม่ เราก็ได้เดินมาจนถึงโอเค ศาลปู่ทรัพย์ ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับตรงนี้ก็เป็นศาล
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ
ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับเป็นรูปปั้นด้านในไว้
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ด้านในไว้
สำหรับสักการะบูชา จะมีม้าซ้ายขวานะครับตอนนี้ผมก็กราบไหว้เรียบร้อยนะครับ
ขออนุญาต
โอเคอันนี้ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับกราบไหว้นะครับธูปใช้ธูป5 ดอกนะครับ ในการกราบไหว้ จุดธูป เทียน ด้านนี้ก็จะเป็นรูปปั้นสำหรับการ ใช้มวยไทยนะครับ มวยไทย ในตอนนี้ก็จะเป็นการใช้ดาบ สองกำแพงฝังโบสถ์หลังใหม่นะครับรูปปั้นอันนี้ก็นายขนมต้มนะครับ เป็นนายขนมต้ม ที่ มีไม้มวยไทย มีท่าดาบ แล้วก็ การใช้อาวุธ ตะบี่ตะบองไม้ด้วยนะครับ หน้าไม้ ก็ขนมต้มตอนนี้ก็เราเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาก็จะเจอ ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในการสักการะบูชาตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนและคาถาในการ สำหรับสระ กราบไหว้บูชานะครับ เป็นรูปปั้นอย่างนี้ครับ หน้าสักการะบูชานะครับเป็นรูปนะครับ เป็นรูปนั่งนี้ครับ แล้วก็จะเป็นทหารซ้ายขวานะครับ เป็นศาลของท่านนะครับ ยืนเคียงคู่นะครับ ดูนะครับ ซ้ายขวานะครับ เป็นทหารจีนนะเราก็เดินถึงมาถึงที่ ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนในการที่จะเข้าไปปิดทองนะครับ แล้วองค์หลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้นะครับแล้วมีน้องนั่งอยู่นะครับ
ผมก็ได้ดอกไม้ไปแล้วนะครับ
ทำบุญนะครับโอเคผมก็ได้มาเรียบร้อยอันนี้ครับ ผมได้เรียบร้อยผมก็ใส่ทำบุญนะครับทอดกฐินนะครับ แล้วก็น้องมาด้วยครับมาเนี่ยโอเค แล้วก็เราจุดธูปเสร็จไหว้นะครับ หลวงพ่อด้านหน้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านหน้าเรานี่ไงจุดพีชนะครับ วัดบางกุ้งนะครับ ตรงนี้เก่าแก่มากเลยนะครับ มีอายุยาวนานมาก ผมก็ไม่รู้ว่าอายุยาวนานมากเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยนะครับเข้าไปในโบสถ์เลยนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เข้าไปในโบสถ์เลย ไปกันเลย ครับสมาชิกของผมนะครับ ก็มากัน5คนนะครับ น้องชายลูกสาวแล้วก็แฟนผมนะครับอันนี้ด้านในนะครับ เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะมีเสาที่ผูกผ้านะครับ แล้วก็จะมีองค์หลวงพ่อนั่งนะครับหลวงพ่อลงดับหลวงพ่อนะครับนั่งด้านในครับ แล้วก็จะมีสิ่งสักการะ นะครับ ก็จะอากาศจะเย็นมากนะครับด้านในนี้ครับ ก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจนะครับ โอเค หวังว่าทุกคนคงได้มากันนะครับ